มินิแวนเข้าใหม่ยกให้เลยคันนี้ Suzuki Ertiga หนึ่งจุดห้า จี เอ็กซ์ คันนี้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะ มาพร้อมเรทผ่อนเพียง เจ็ดพัน กว่าบาท ราคาตั้งขาย สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน ใครสนใจนะคะ และใครมองหารถมินิแวน เจ็ด ที่นั่ง ยกให้เลยรุ่นนี้กระแสกำลังมาคนถามหาค่อนข้างเยอะ และที่สำคัญมีคันเดียวเท่านั้นนะคะ สเปคนี้รถบ้านมือเดียวไมล์หลักหมื่นนะคะ เรทผ่อนถูกจริง ได้เรทดอกเบี้ยพิเศษด้วยนะคะ ใครสนใจนะ อยากทราบรายละเอียดเต็มของรถคันนี้นะคะ เรารอชมคลิปเต็มไปพร้อมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ กลับมาเจอกับน้องกิ่งอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้น้องกิ่งมีรถเข้าใหม่มารีวิวให้ชมกันนะคะสำหรับใครมองหารถมินิแวนนะคะ สไตล์ เจ็ด ที่นั่ง แต่อยากได้เรทผ่อนเพียง เจ็ดพัน กว่าบาทนะคะ ห้ามพลาดเลยนะ คันนี้รถเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆ และที่สำคัญเป็นรถบ้านมือเดียวใช้งานแค่หลักหมื่น แอบกระซิบนิดนึงนะคะ ลองเช็คราคามือหนึ่งป้ายแดงมา ราคาตั้งขาย เจ็ดแสนหกหมื่นห้าพัน บาท แต่วันนี้เพชรยนต์ของเรานำมาให้ ได้ลดราคาที่หั่นหายไปเกือบครึ่งอ่าใครที่สนใจนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไว้ก่อนเลยนะคะ เพื่อจะไม่พลาดการอัปเดตรีวิวรถสวยๆของทางเพชรยนต์ของเรานะคะ แต่ถ้าใครที่สนใจหรือว่าหาสเปคนี้อยู่อยากเป็นเจ้าของก่อนใคร ติดต่อโทรสอบถามเข้ามาได้เบอร์โทรด้านล่างที่โชว์ไว้ให้ หรือจะติดต่อมาทางช่องทางอื่นก็ได้นะคะ ทุกช่องทางที่เราติดต่อนะคะ แปะไว้ให้ติดต่อมาได้เลยนะอ่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ น้องกิ่งขอแนะนำคันนี้เลยนะ รถ เอ็ม พี วี สไตล์มินิมอลนะคะ <laughs> ไม่ใช่มินิแวนนะคะ คันนี้ เจ็ด ที่นั่ง ต้องยกให้เลยรุ่นนี้ Suzuki Ertiga หนึ่งจุดห้า จี เอ็กซ์ ค่ะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลยนะ คันนี้รถบ้านมือเดียว เข้ามาเทิร์นรถที่เรานะคะ เช็คประวัติให้เรียบร้อย สวยใหม่เดิมทั้งคัน และที่สำคัญรถใหม่แค่หลักหมื่นอ่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาดูรายละเอียดตัวรถเลยนะคะ นี่หน้าสวยๆแบบนี้อ้อ ตัวไฟหน้าได้ไฟลูกแก้วด้วยนะคะ เป็นไฟโปรเจคเตอร์นะ นี่และโคมเลนอ่าตัวไฟหน้านะคะ ไม่มีรอยแตกร้าวนะคะ นี่ใสๆสวยๆ และกระจังด้านหน้า ดีไซน์รูปแบบใหม่นะคะ โครเมียมตัดด้วย piano black สีดำกระจังโคมหน้านะคะ และป้ายกรุงเทพด้วยคันนี้ได้ทะเบียนนี้เลยนะคะ และที่สำคัญที่ได้เพิ่มเติมไปนะคะ ได้สเกิร์ตด้วยเลยนะคะ รอบคัน อันนี้ไม่ต้องไปเสียตังค์ติดตั้งเพิ่ม ไฟตัดหมอกมีมาให้เรียบร้อยนะคะ และที่สำคัญนี่ล้อแม็กสวยด้วยลายใหม่นะคะ ตัวนี้แบบ two-tone นะ รถยังไม่ได้เก็บงานยังไม่ได้เก็บริ้วรอย แต่ดูสภาพสวยใหม่เดิมนะคะ คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนคันนี้ และชุดแก้มด้านข้างนะคะ ไม่มีแตกไม่มีร้าว ไม่มีรอยง้างรอยถอดนะคะ สีแท้สีเดิมโรงงานนะคะ อันนี้นะ ตัวรถจะออกสีน้ำตาลหน่อยๆ แต่ว่าตามสำเนาเนี่ยจะเป็นสีเทานะคะ รถมือเดียวคันนี้นะคะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ไมล์หลักหมื่น มาพร้อมราคาตั้งขาย สี่แส แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท น้องกิ่งลองเฉลี่ยเรทผ่อนให้นะคะ ผ่อนเพียงแค่ เจ็ดพัน ต้นๆเท่านั้นเอง รายได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ซื้อคนเดียวได้เลย ไม่ต้องค้ำไม่ต้องกู้ร่วม อันนี้สำหรับใครที่อยากได้รถไซส์มินิแวนนะคะ แต่อยากได้ เจ็ด ที่นั่งก็ต้องรุ่นนี้เลยนะคะอ่ะเรามาดูต่อในเรื่องของโครงสร้างกันนิดนึง นะอาจจะมีรอยคราบการใช้งานนิดๆหน่อยๆ แต่เราเก็บงานให้ปรับสภาพให้ล้างทำความสะอาดพร้อมส่งมอบเลยคันนี้นะ และดูตามซอกตามขอบประตูไม่มีรอยแกะรอยถอดของหัวน็อตนะคะ ประตูไม่มีเปลี่ยนแปลงแน่นอนนะคะ อันนี้สเปคเดิมนะ ตัดด้วยลูกเล่นของลายไม้ให้นะคะ และนี่เหลี่ยมสันของตัวประตูนะคะ ไม่มีรอยบุบหรือว่ารอยแตกรอยเชื่อมรอยต่อใดๆ สวยๆแบบนี้เลยนะ อ่ะนี่นะคะ ตัว ถ้า คอนโซลนะคะ ขอบประตูตรงนี้ที่เห็นเป็นด่างๆตรงนี้ไม่ใช่ว่า รอยหรือว่าคราบอะไรนะคะ ตัวนี้เป็นแค่ฝุ่นแต่ล้างออกเนาะเพราะว่าเป็นรถเข้าใหม่เรายังไม่ได้ล้างปรับสภาพรีบเอามาถ่ายให้ก่อนเลยนะ นี่และดูตามเหลี่ยมสันโครงสร้างทุกอย่างนะคะ ใครได้คันนี้ไปนะคุ้มมากๆเลยนะคะ ได้รถเจ็ดที่นั่งแถมได้รถมือเดียวไมล์หลักหมื่นด้วยนะคะ และแน่นอนว่าในเรื่องของเกรดรถนะไม่ต้องกังวลเพราะว่าเพชรยนต์ของเรานำรถเกรด เอ เข้ามา ต่อให้เป็นรถที่เอามา turn กับเรา หรือว่ารถที่เรานำประมูลเข้ามาเนี่ยเรามีการคัดสรรหรือคัดเกรดเข้ามาให้ทุกคันนะคะ ด้วยชื่อเสียงบริษัท ยี่สิบสี่ ปีของเรานั่นเองนะอ่ะมาต่อด้วยท้ายของคันนี้เลยค่ะ แน่นอนว่าตัวชุดแต่งเขามีมาให้แบบครบๆสปอยเลอร์เขาก็ติดมาให้เพิ่มนะคะได้ไปครบเซตเลย คันนี้นะคะ ราคาป้ายแดงอยู่ที่ เจ็ดแสนหกหมื่นห้าพัน บาท แต่วันนี้ของเราตั้งขายเพียงแค่ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท หายไปเกือบครึ่งเลยนะคะ และเซ็นเซอร์มีให้ครบเซตเลยนี่นะ Ertiga จี เอ็กซ์ รุ่นทุกอย่างอักษรติดอยู่ให้ครบหมดเลย และได้ป้ายทะเบียนนี้เลย มีกล้องมองหลังให้ด้วยนะคะ เชื่อมต่อกับจอด้านใน เดี๋ยวน้องกิ่งจะพาดูด้านในอีกทีหนึ่ง อ่ะ ดูท้าย ตัวสวิงตัวโช้คนะคะ นี่ยังแข็งแรงแน่นหนาอยู่เลยนะคะ ไม่หลุดนะคะ ไม่หลวม เช็คได้เลยนะ และหัวน็อตไม่มีรอยแกะรอยขยับ นี่เลยนะคะ ในราคาที่ห่างหายไปเป็นครึ่งนะคะ นี่กล้องนะคะ เป็นกล้องบันทึกมีมาให้นะคะ ใครสนใจคันนี้ติดต่อสอบถามมาได้เลยนะ เบอร์โทรโชว์ไว้ให้เรียบร้อยอะใครที่ดูคลิปนี้มาและสนใจอยากได้ น้องกิ่งแถมกล้องหน้าให้เลยค่ะ ในวันที่ปล่อยรถนะ เดี๋ยวติดกล้องหน้าให้เลย เป็นกล้องบันทึกนะคะ อ่ะ รถครอบครัวเบาะพับได้และได้เจ็ดที่นั่ง และดูด้านข้างของตัวรถไม่มีรอยบุบรอยชนนะคะ ไม่มีหรือว่ารอยถลอกของชุดสีเลยนะคะ อันนี้เป็นสีแท้สีเดิมเลยนะ มาดูต่อภายในตัวรถค่ะ มาดูเลยว่ารุ่นนี้ได้อะไรไปบ้าง ที่สำคัญเลยได้รถที่เกรดคุณภาพเกรด A เลยนะคะ หัวน็อตไม่มีรอยแกะรอยขยับนะ ราคานี้คุ้มมากๆนะคะสำหรับลูกค้าที่อยู่ไกลก็ไม่ต้องกังวลนะคะของเรานะ มีบริการวิ่งเซ็นไฟแนนซ์ให้ถึงบ้าน ไม่ว่าลูกค้าจะอยู่ที่ไหนอยู่จังหวัดอะไรนะคะ ได้รถสวยๆ ได้เป็นคู่ค้าของเพชรยนต์และนี่นะ แผ่นเพจติดอยู่แน่นหนาหมุดไม่มีถอดนะคะ ไม่มีถอดเลยนี่แน่น ๆ แบบนี้นะคะ โครงสร้างเดิมเหลี่ยมสันสวยงามแบบนี้รอยเม็ดอาร์คชัดเจนนะคะ ใครจะเข้ามาดูรถจริงสามารถเข้ามาดูได้เลยนะคะ เปิดทำการทุกวันตั้งแต่ เก้าโมงเช้าถึง หกโมงเย็นขออนุญาตนิดนึงนะ น้องกิ่งจะสตาร์ทเครื่องยนต์ให้ดู ขนาดเครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย นะคะ คันนี้เป็นรุ่น จี เอ็กซ์ นะคะ นี่เพียงแค่แตะเบรกและกดปุ่มสตาร์ทนะ รุ่นกุญแจจะเป็น smart keyless มีกุญแจสำรองให้ด้วยนะคะ อ่ะโอ้ยไม่ อยากให้ดูปี ยี่สิบเอ็ด แต่ไมล์แค่ สามหมื่นห้าพัน นะคะ ใครได้คันนี้น้องกิ่งบอกเลยนะว่าคุ้มมากๆ เหมือนได้รถมือหนึ่งป้ายแดงเลย และมีจอติดตั้งให้เป็นจอแท้ของ Suzuki ติดรถมาให้เลยนะคะ นี่ และเขาเชื่อมกับตัวกล้องมองหลังให้ด้วย นี่กล้องชัดๆ จอใหญ่ๆ แบบนี้ ถอยจอดสบายๆเลยนะคะ ใครขับรถไม่คล่อง ใครขับรถยังไม่ชินเส้นทางหรือว่าถอยจอดยังไม่คล่องตัว นี่เลยคันนี้ไม่ต้องไปเสียเงินติดตั้งจอเพิ่มนะคะ แค่จอนี่ก็ประมาณ เจ็ดแปดพัน แล้วถ้าจะเชื่อมต่อกล้องหลัง และได้ระบบแอร์ออโต้ด้วยนะคะ พร้อมกับเกียร์ออโต้เต็มระบบเลย เบาะหนังสวยๆเลยค่ะคันนี้นะ รถ เจ็ด ที่นั่งมินิแวนคันนี้นะ ราคา สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท อ่ะ ขออนุญาตนิดนึงนะคะ เดี๋ยวน้องกิ่งพาไปรับชมที่ห้องเครื่องของคันนี้ เดี๋ยวขอแป๊บหนึ่งนะคะ อย่าลืมนะคะ ใครที่สนใจนะคะ สามารถโทรติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะอ๋อลืมไป นี่ ด้านหลังมีแอร์ให้ด้วยนะคะ นี่มาดูต้องดูจากฝั่งนี้นะคะ เป็นรถครอบครัวที่ให้มาค่อนข้างครบนะคะ นี่มีแอร์หลังมาให้ปรับระดับความเย็นได้จุกๆเลยนะคะ แอร์ช่อง สี่ ช่องด้วยกันนะ นี่เป็นเบาะกลางนะคะ เบาะกลางยังไม่พอยังมีเบาะด้านหลังให้อีกด้วย แต่ว่าตอนนี้เราพับเบาะไว้อยู่นะคะ เบาะนี้สามารถพับได้ แต่ถ้าใครต้องการใช้พื้นที่นะคะ ที่บ้านคนเยอะมากกว่า ห้า คน จะไปทั้ง เจ็ด คนเลยก็ได้เช่นเดียวกัน เพราะว่าสเปคนี้เป็น เจ็ด ที่นั่งอยู่แล้วนะคะ เจ็ด ที่นั่งไปได้ทั้งครอบครัวเครื่อง พันห้าร้อย ไม่ต้องกลัวเครื่องอ่าไม่ต้องกลัวกำลังหมดนะคะ เดินทางต่างจังหวัดได้สบายๆเลยค่ะคันนี้นะ ใครสนใจรีบติดต่อสอบถามมาได้เลยนะคะ เบอร์โทรโชว์ไว้ให้เรียบร้อย ถ้าใครจะเข้ามาดูรถจริงสามารถเข้ามาดูได้เลยนะคะ เปิดทำการทุกวันตั้งแต่ เก้าโมงเช้าถึง หกโมงเย็นเลยทีเดียวนะคะ ของเราเนี่ยอยู่ซอยเสรีไทยนะคะ หกสิบแปด แยกหนึ่งเขตมีนบุรีกรุงเทพ แต่อย่าลืมนะคะ ใครอยากได้โปรโมชั่นที่น้องกิ่งแจ้งนะคะ ต้องติดต่อนะคะ มาหาทางเรานะแจ้งแอดมินได้เลยว่าดูคลิปรีวิวของน้องกิ่งมานะคะ รับไปเลยกล้องหน้าของคันนี้นะ เรามาดูต่อในเครื่องยนต์ของคันนี้กันบ้างนะคะสำหรับตอนนี้นะน้องกิ่งสตาร์ทเครื่องยนต์ไว้ให้อยู่นะคะ ดูได้เลยนะว่าเครื่องนิ่งเครื่องแห้งๆแบบนี้เลย ไม่มีสะดุดไม่มีสั่นนะคะ และรอยแต้มสีรอย คิว ซี นะอยู่ครบหมดเลยนี่ ดูได้เลยนะคะ เป็นรอยแต้มจากโรงงานนะ และไม่มีรอยเชื่อมหรือว่ารอยเยิ้มของคราบน้ำมันใดๆ โครงสร้างสวยโครงสร้างเดิมตามเหลี่ยมตามซอกนะคะนี่ รอยเม็ดอาร์คชัดเจนนะคะ หัวน็อตไม่มีรอยแกะรอยขยับฝากระโปรงเดิมแท้แน่นอน และที่สำคัญแผ่นกันความร้อน แทบไม่ได้ผ่านการใช้งานหนักเลยดูนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะ ไม่น่าเชื่อว่าคันนี้ราคา สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง ผ่อนเพียงแค่ เจ็ดพัน กว่าบาทนะคะ ลูกค้าประวัติดีฟรีดาวน์เช่นเคยเลยนะคะ รับดอกเบี้ยพิเศษของเรา และตอนนี้เรามีแคมเปญพิเศษสำหรับลูกค้าประวัติดีด้วยนะคะใครอยากได้ดอกเบี้ย สองจุดเจ็ดเก้า สำหรับดอกเบี้ย สองจุดเจ็ดเก้า ไม่พอ อยากได้ดอกเบี้ย สองจุดห้าเก้า เรามีให้ และที่สำคัญนอกนั้นยังไม่พอ มีส่วนลดในส่วนของดอกเบี้ยให้อีกนะคะ ใครอยากได้เงื่อนไขนี้รีบติดต่อมาได้เลยนะคะ เบอร์โทรโชว์ด้านล่างนี้แล้วนะคะ ใครโทรก่อนได้ก่อนได้มีสิทธิ์เป็นเจ้าของคันนี้ก่อนนะคะ ก็ขอฝากไว้ด้วยสำหรับ Suzuki Ertiga หนึ่งจุดห้า จี เอ็กซ์ คันนี้ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ไมล์แค่ สามหมื่น กว่านะ ราคา สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ อ่ะ คลิปนี้น้องกิ่งก็ต้องขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ